สวัสดีครับ ประกาศจาก โอ เอส Channel เว้ย โอเคฮะ วันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับเซียโอโตะนะครับ ก็จากคราวก่อนมานี้นะฮะ แล้วก็จะมีการรีวิวนะครับ หรือว่าแกะกล่องเกมต่างๆ มากมายนะฮะคราวนี้ก็ถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะมาทดลอง tablet น่าสนใจตัวหนึ่งครับ ที่ก่อนหน้านี้น้องจุ๊บแจงนะฮะ ก็มาเขาเรียกว่าเอามาทดสอบกันแล้วครั้งหนึ่งนะฮะจากเกม Cookie Run จำกันได้ไหมเอ่ย ซึ่งค่อนข้างที่จะสนุกมากแล้วก็จอในค่อนข้างใหญ่ทำให้น้องจุ๊บแจงในเล่นได้สนุกมากเลยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้พอดีว่ามีน้องๆ แล้วก็มีหลายๆคนนะครับกำลังสนใจ tablet กันอยู่นะฮะซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงมากครับ อยู่แค่ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะเอาเจ้า Iconia a1 เนี่ยนะครับมาให้ได้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องบอกว่า ทีมงานได้ลองทดสอบดูแล้วก็ดูว่ามันน่าสนใจดีนะครับ กับราคาเพียงแค่นี้นี่ก็เล่นได้แบบสบายๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลองดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ มาครับมาครับ เรามา รีวิวกันนะครับ เราจะใช้กล่องนะครับ แต่เครื่องเราโยนทิ้งไปเว้ย <laughs> ล้อเล่นนะฮะอ่ะนี่ฮะพอเราได้เครื่องมาครับ ก็จะมีทั้งกล่องก็จะมีนี่เลยชัดเจนนะครับ Acer Iconia a1 แปดสามศูนย์ นะครับก็เป็นรหัสของเขาแต่เราเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่า Iconia a1 นะครับผมก็ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานมาให้ครบ เลยนะฮะอันนี้เครื่องเราแกะออกมาแล้ว ก็จะมีสายชาร์จ แล้วก็หม้อแปลงเออแต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าผมชอบหม้อแปลงแบบนี้มากเลยอ่ะคือหม้อแปลงที่ใช้ทั้งตัว ยู เอส บี นะครับนะครับสามารถเสียบชาร์จได้ด้วย แล้วก็ใช้สายตัวนี้ในการ sync กับคอมพิวเตอร์ด้วยโอ้อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับก็เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับที่ตัวเครื่องเขาให้มาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องตัวเครื่องกันบ้างดีกว่า มาดูตัวเครื่องกันสักนิดนึงก่อนนะครับ วางไว้ก่อนโอเค นี่นะฮะแม่ มีความรู้สึกว่าตัวเองเราตัวเราเหมือนแบบว่าบล็อกเกอร์หรือว่าอะไรที่แบบว่ารีวิวของได้อะเจ๋งอ่ะแต่บอกก่อนนะว่าทดสอบกันมาเยอะมากนะครับ เราลองกันแบบเรียกว่าเครื่องแทบไหม้เลยทีเดียวอ่ะโอเค มาดูดีไซน์ก่อนครับดีไซน์นะครับตัวเครื่องเนี่ยครับก็จะมีด้านหน้านะครับเป็นสีขาวเลยนะครับ สวยงามทีเดียวนะฮะแล้วก็ดูสะอาดตามากๆเออเออข้างบนข้างบนนี้ไม่เกี่ยว <laughs> ข้างบนนี้เอาออกได้ <laughs> ข้างบนนี้เขาติดไว้ให้เฉยๆนะครับ เครื่องใหม่อ่าโอเคฮะแล้วก็หน้าจอค่อนข้างชัดทีเดียวครับ แล้วก็ใหญ่มากเพราะขนาดจอเนี่ยประมาณ เจ็ดจุดเก้า นิ้วทีเดียวนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วตัวพื้นผิวด้านหลัง อันนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเนี่ยลองสัมผัสแล้วลองฟังเสียงดูนะครับ เคาะหน่อย แข็งแรงมากนะครับผมแล้วก็มีกล้องนะครับรูกล้องอยู่ทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนก็ที่ชัดเจนนะครับ ก็คือรูเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แล้วก็ช่องเชื่อมต่อนะครับ อยู่ตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นด้านข้างก็เป็นปกติทั่วไปของเครื่อง Android ครับ ก็คือปุ่ม power กับปุ่มตัวเร่ง volume นะครับ จะอยู่ด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะเรียบแบนไปอย่างนี้หมดเลยนะครับ จะตีเป็นส่วนโค้งเว้าไว้เลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงมาก นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรูลำโพงให้อีกด้วยนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเราจับเจ้า Iconia a1 แล้วเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันแข็งแรงมาก แล้วมันก็ดู เขาเรียกว่าไงดีอะ เออน่าใช้มากๆเลยครับ ดีกว่าที่แบบว่ารุ่นที่เป็น body ที่เป็นพลาสติกนะฮะหรือว่าที่จะไม่ได้ทำกระจกแบบนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันเล่นแล้วมันดูกองแกงยังไงชอบกลนะครับ นอกจาก body ที่แข็งแรงทนทานนะครับน่าใช้มากๆเลยนะครับ จับแล้วก็ชับมือมากเลยเนี่ยอ่ะเรามาดูเรื่องของหน้าจอกันบ้างครับ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ หน้าจอเนี่ยนะครับมีขนาด เจ็ดจุดเก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นจอ แอล ซี ดี ที่เรียกว่ามีความคมชัดค่อนข้างสูงครับ เพราะมีความละเอียดถึง หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด ด้วยครับ เพราะฉะนั้นรองรับเกมกับรองรับไฟล์ High Def ได้สบายๆเลยฮะ แล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งนะฮะก็คือเรื่องความคมชัดเนี่ยกับแสงเนี่ยมันจะออกมาค่อนข้างสวยอย่างนี้ เห็นไหมฮะ เนี่ยกดลงหน่อยหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่า โอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งของการใช้ tablet ก็คือว่าเวลาที่เราอึดอัดจากการใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยฮะทุกอย่างมันดูชัดแต่มันเล็กมากเลย แต่พอเวลามันมันอยู่บนมือเราแล้วอย่าง tablet อย่างเงี้ย เนี่ยค่อนข้างมันจะใช้งานได้ง่ายครับ แล้วก็มุมมองก็ค่อนข้างจะกว้างขวางมากหากถ้าสมมุติเวลาเราใช้งานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบแบบดูหนังฟังเพลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเหมาะสมมากๆเลยฮะแต่แล้วคราวนี้มาดูเรื่องกล้องบ้างครับ เรื่องกล้องนี้หลาย ๆ คนก็สนใจค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็คืออย่างกล้องหน้าอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ก็แปะไว้เรียบร้อยนะครับอ่า สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือกล้องถ่ายได้ประมาณ สอง ล้านพิกเซลนะฮะ ก็เหมาะแล้วนะฮะกับการที่จะ Socialcam หรือว่าเราจะเหมาะเอาไว้สำหรับในการจะถ่ายตัวเองนะฮะ ไม่ว่าในกรณีใด ๆ ก็ตามนะครับ เครื่องมือค่อนข้างจับได้ง่ายดีอย่างนี้นะฮะ บางคนผมเคยเห็นว่าชอบเอาผู้หญิงชอบเอามาเป็นกระจกส่องส่องหน้าตัวเองได้เลยสบายๆอะไรอย่างนี้ ส่วน กล้องหลังนะครับก็มีความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าพูดกันตามตรงเวลาเราถ่ายรูปจริงๆแล้วเนี่ย ห้า ล้านพิกเซลก็เพียงพอแล้วครับกับการใช้งานหรือการส่งไว้ไปตามโลกโซเชียลต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook เองนะฮะหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพียงแต่ว่าอันนี้เนี่ยเวลาเราถ่ายถ้าแสงปกติดีเนี่ยฮะจากทีมงานลองถ่ายรูปดูแล้วเนี่ยถ้าแสงปกติดีเนี่ยภาพจะออกมาได้สวยงามมากฮะแต่ถ้าเกิดแสงน้อยไปหน่อยหนึ่งก็อาจจะมีติดน้อยมาบ้างเท่านั้นเองฮะ เอาละครับมาถึงเรื่องสเปคของเจ้า Acer Iconia a1 แปดสามศูนย์ ดูบ้างนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับใช้ ซี พี ยู นะครับเป็น Intel นะครับ แซด สองห้าหกศูนย์ นะครับด้วยความเร็ว หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ ครับแล้วก็ส่วนเจ้ากราฟิกเนี่ยนะครับใช้เป็น Power วี อาร์ เอส จี เอ็กซ์ ห้าสี่สี่ ครับแล้วก็มีแรมในตัวเครื่องในหนึ่งกิกแต่มีความจำในตัวเครื่องอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ครับสามารถใส่ Micro เอส ดี ได้นะครับที่ สามสิบสอง กิกะไบต์อ๋อตรงนี้นิดหนึ่งเลยนะฮะทีมงานลองแล้วนะครับขอร้องนะครับน้องๆบางคนอาจจะเห็นว่า Micro เอส ดี ราคาคลาสสี่เนี่ยมันถูกนะครับแต่ว่าเวลาเราใช้กับเจ้า tablet หรือสมาร์ทโฟนเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้คลาสสิบนะครับจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีกนิดเดียวแต่ว่าความเร็วที่ได้นะครับจะทำให้การดูหนังหรือว่าการ search หาภาพเนี่ยไปได้เร็วขึ้นครับแล้วก็เจ๋งมากๆเลยครับอ่าตอนนี้เดี๋ยว ผมจะลองทดสอบระบบดูบ้างนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราดูกราฟิกโดยทั่วไปนะฮะ ก็จะเห็นนะครับว่าโอ้ไหลลื่นดีนะครับ ปัดปั๊บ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 ไปเลยนะฮะ เราก็จะไม่เทียบกับพวก tablet แบบ ราคาถูกเหมือนกันแต่เป็นของยี่ห้ออีกอันหนึ่งนะฮะ อย่างพวก Made in China อะไรเงี้ยเราไม่เล่นนะฮะ เราจะเล่นแบบแบรนด์ โอเค ตอนนี้เรามาเข้าในส่วนของ Setting นะครับ เดี๋ยวผมขอไปลองดู ตัวระบบของเขาหน่อยนะฮะ อ่านี่ก็ชัดเจนนะฮะ เขาก็จะขึ้นบอกมาเลยนะครับว่าเป็นโมเดลนะครับ a1 นะครับ แล้วก็ แปดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Android สี่จุดสองจุดสอง นะฮะ ก็โอเคครับ ก็เรียบร้อยดีปั๊บ ต่อมาฮะ เดี๋ยวเราต้องลองครับ แน่นอนครับเวลาที่เราจะทดสอบระบบนะฮะ เราจะต้องลองด้วยโปรแกรมที่ชื่อว่า Antutu Benchmark เออเอาใหม่เอาของเสียงดีๆอีกทีนึงครับ แบบว่าออกออกสไตล์แบบ accent ฝรั่งนะฮะ Antutu Benchmark พอเหอะกระแดะแล้วกัน เอาเป็นว่า Antutu Benchmark นะครับ ก็คือเราจะลองดูนะครับว่าได้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับเจ้าตัวเอ่อ Acer Iconia a1 นะครับ แป๊บ ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ อ่า ผลออกมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่เลยฮะ good job แหม good job เลยนะครับ ด้วยคะแนน หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ กับเจ้าตัวนี้นะฮะ โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับ น่าจะเป็นเพราะว่าผลของ Intel แซด สองห้าหกศูนย์ เนี่ยครับ ค่อนข้างจะทำงานได้ดีครับ ถ้าเกิดเทียบเท่ากับพวก quad core บนสมาร์ทโฟนต่างๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ ไม่พูดยี่ห้อ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสมาร์ทโฟนระดับ top ๆนะครับ ตัวประมาณหมื่นปลายๆเนี่ย จะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ได้ หมื่นแปดพัน ในราคา ห้าหกพัน เนาะ ก็ไม่รู้สิเนาะ แบบชิวๆประมาณนี้ ไปว่าแล้วเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันบ้างดีกว่า รู้สึกว่าช่วงนี้นี่ไม่ได้เลยทีเดียว ขาดเกมไม่ได้ชีวิตโอเคฮะ ก็มาลองเห็นคะแนนกันแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาลองเล่นเกมจริงๆบ้างครับ ตอนนี้ตอนนี้เกมที่มีให้ทดสอบนะฮะ ก็มีตั้งแต่ที่เราคิดๆกันนะฮะ ไปจนถึงระดับแบบสูงๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะมาว่าแล้วเดี๋ยวผมลองเกม เรียกว่าเป็นเกมในกระแสของเราตอนนี้ครับ Cookie Run มาลอง Cookie Run ก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเริ่มต้นด้วย Cookie Run แบบนี้นะฮะ แน่นอนว่ามันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะใช้กราฟิกไม่เยอะมากนะครับ เป็น สอง ดี แต่ว่าเป็น ทู ดี ครับขอโทษ เป็น ทู ดี แต่ว่าเจ้า Cookie Run เนี่ยถึงแม้จะเป็น ทู ดี แต่ก็ต้องการนะครับสเปคเครื่องที่ค่อนข้างสูงนิดนึง เพราะว่าความเร็วในตัวเกมประมวลผลเนี่ยครับมันจะส่งผลเอามากๆเวลาเล่นแล้วครับ ไม่งั้นเดี๋ยววิ่งวิ่งก็ร่วงลงไปใครจะรู้ใช่ไหมครับ อ่าโอเคฮะ พอลองเล่นดูแล้วก็จะเห็นว่าค่อนข้างจะไหลลื่นดีทีเดียวนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็แถมหน้าจอเนี่ยค่อนข้างกว้าง เวลาเราเล่นเนี่ยครับมันก็ทำให้เราออก action ได้เยอะ มันดีกว่า mobile หรือว่าดีกว่ามือถือก็ตรงนี้แหละอ่ะต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาลองเกมที่เรียกว่าใช้กราฟิกอีกระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นเกม action ที่สนุกมากนะครับ นั่นก็คืออ่า Shadow Gun Dead Zone นั่นเองนะฮะมาลองดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเน้นด้านสามมิตินะฮะ ก็จะค่อนข้างที่จะ ยุ่งนิดนึง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเค เวลาเราเล่นเนี่ยนะฮะก็จะดูเหมือนว่าตัวละครเนี่ยครับอาจจะไม่ค่อยเนี้ยบเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเจ้า Iconia a1 เนี่ยก็จะทำ frame rate ได้ค่อนข้างดีนะครับเราก็เล่นออกมาค่อนข้างสนุกทีเดียว จัดควบคุมที่นานก็ค่อนข้างนิ่งนะครับเสียอยู่ตรงนึงอยู่นิดเดียวฮะตรงที่ว่าแบบแม่อันนี้แล้วแต่คนนะฮะจอมันค่อนข้างลื่นนิดนึงนะฮะก็แล้วแต่ใครจะชื่นชอบแบบไหนก็ลองลองดูแล้วกัน แต่ว่านิ้วผมเนี่ยค่อนข้างอ้วน เวลาวางลงไปนี่โอ้โหท่าไปสบายๆเลยทีเดียวครับ จอมันใหญ่อะเนาะก็เจ๋งดี นี่ มาถึงเกมสุดท้ายแล้วฮะการนี้เราขอจัดหนักๆเลยครับกับเกมที่เรียกว่ากินสเปคสุดโหดไปเลยกับเกมรถแข่งในตำนานนะครับที่คนชอบมากนั่นคือ Asphalt แปด นั่นเองนะฮะที่เป็นเกมขับรถที่ภาพสวยมากกราฟิกโหดมากเลยนะครับอ่าโอเคฮะพอตอนนี้มาลองเล่นดูนะครับจากการทดลองนะฮะก็จะเห็นว่ามีอาการกระตุกอยู่เป็นบางช่วงนะครับนิดๆหน่อยๆเองฮะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้กราฟิกความละเอียดสูงมากนะครับแต่มันก็ไม่ถึงกับหน่วงมากครับก็ดูจาก rate frame rate แล้วก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ เฟรมนะฮะแล้วก็พอเราลองเล่นไปอยู่ก็ถือว่าเกณฑ์ได้ดีครับเล่นดีไม่มีปัญหา โอเค สนุกสนุกขอสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมล้อเล่นนะครับสำหรับ Asphalt แปด นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าตัวกราฟิกเนี่ยต้องแบบถึงขั้นว่ามาพร้อมกันจริงๆนะครับละเอียดจริงๆในฉากนั้นนะครับมันถึงจะกระตุกนะครับหรือออกอาการที่มันจะมี lag บ้างแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกราฟิกธรรมดาลื่นๆไม่ค่อยมี unit เยอะเนี่ยเล่นไปได้เรื่อยๆสบายๆเลยครับก็ถือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้า Intel แซด สองห้าหกศูนย์เนี่ยครับทำงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวฮะ โอเคครับอ่าพูดถึงเรื่อง การใช้งานกราฟิกไปซะหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องที่เราต้องห่วงกันบ้างครับนั่นก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เจ้าตัว Acer Iconia a1 เนี่ยครับใช้อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยถ้าเกิดพูดถึงกับ tablet ตัวอื่นเนี่ยอาจจะดูน้อยลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าเจ้า Iconia a1 เนี่ยสามารถอยู่กับเราได้ทั้งวันเลยครับแต่หากเล่นเกมหนักๆนะครับอย่างเมื่อกี้นี้นะครับเกม Asphalt แปด เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้กินกำลังเครื่องอาจจะใช้ได้อยู่ประมาณสักค่อนวันเท่านั้นเองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น Standby Mode นะฮะปิด Wi-Fi นะครับใช้งานแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเป็น tablet ที่ควรจะมีสำรองเอาไว้ในกรณีที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรบ้างนะฮะโอเคฮะโดยรวมแล้วผมมองว่า Acer Iconia a1 แปดสามศูนย์ เนี่ยนะฮะมองแล้วว่าเป็น tablet ที่คุ้มกับราคาที่มีอยู่นะครับซึ่งถ้าเกิดเราหา tablet ในราคาพอๆกันนะครับ ห้าถึงหกพัน บาทใน range นี้เนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเราจะไม่ค่อยได้เห็นวัสดุที่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สเปคที่เอาไว้ใช้เล่นเกมได้เกือบทุกประเภทเลยเกือบทุกแนวเลยนะฮะ ทู ดี ความละเอียดสูงก็ได้นะครับแล้วก็ได้ถึง สาม ดี ด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าใคร กำลังเล็งนะฮะหา tablet สักตัวหนึ่งเอาไว้สำหรับเสริมความบันเทิงตัวเองเวลาเดินทางหรือว่าเอาไว้ใช้เพื่อความสนุกสนานเนี่ยผมว่าแนะนำเจ้า Acer Iconia a1 แปดสามศูนย์ ตัวนี้เลยครับสุดยอด เล่นต่อนะ เอาใครปิดเกมฉันเนี่ย